โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมเมื่อเชนเนลวันนี้ก็จะมา เล่น Minecraft แบบ เกาะลอยฟ้าผมก็ไม่รู้นะผมไม่ได้เล่นนะผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับทุกคนอันนี้ผมสร้างเองนะแบบนี้นะครับผม โอเคเราไปเล่นกันเลยนะครับผม โอเค ผม ผมก็จะเอากล่องมาให้นะครับแล้วก็ต้นไม้ ในกล่องนะครับทุกคนไม่ใช่กล่องแถบนะครับก็จะมีแบบ ของที่แบบพอเราตกเราก็จะใช้อันนี้ได้นะครับผม พอเราอยากลงไปข้างล่าง ผมจะใช้ไอ้สองอันนี้ก่อนนะนี่แล้วก็ใส่หมวก โอเค เราก็ขุดก่อนนะครับ อันนี้เป็น ส่วนของลาวา ไม่ไม่ไม่ใช่ตรงนี้ดิทุกคน คือ ครับแกชิป นี่แบบนี้ผมใส่เองครับ นี่มันของ ลาวา ของน้ำ น้ำหมึกน้องหมึกอะไรวะน้ำหมึกกับน้องหมึก นี่ผมจะ เก็บอันนี้ไว้นะของ ดินเนี่ย เจ เอ โตเอเซ ซาเกโอซาซาเก ชิโทซาเกโอฮิมิเนเวเซเกโอ เนเมนาซาเกโอซาเกโอ ชิโทซา เก เอาเลยวะ มันขุดหินไม่ได้แล้วอะ เราต้องทำยังไงต่อดีทุกคนเราต้องต่อเติมใช่ไหมทุกคน ต่อเติมบ้านแล้วก็มาขุดไม้ก่อนเดี๋ยวเราต้องเก็บอันนี้ก่อนโอ้เสียวตกมาก โอ้โห ตูเก็บตก เฮ้ย เก็บ หินไว้สองอัน โอเคแล้วก็ทำอย่างนี้ ผมก็จะไปตัดไม้กัน เอาน้ำออกไปก่อนในวันนี้ เฮ้ยมี pickaxe นี่ทำไมเราไม่ขุด บอกเลยพี่แก๊กหักพัง เพราะว่าขุดได้อยู่นะ คุณไม่หยุดครับทุกคนกว่าจะได้ผมได้ทำไม่ได้ มันก็ยังไม่ได้นะครับท่านผู้ชม คือมันขุดยากมากเลยอะตัว ขุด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  โอเคได้ละ แล้วบล็อกดินน่ะ หาจากที่ไหน เออเรามีไม้แล้วนี่ เราจะไปตัดทำไมเอ้ยแต่อันนี้เขาเอาไปทำอะไร ต้นไม้เออครับขวานก่อนดีกว่า ปึ๊บครับก่อน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเราจะมาครับตัวครับนะ ซาไม่ได้ซาเกียวซาเกียวชีโตสบาย เกียวซิมีเตเวเซวายราโด เซไม่ได้ซาเกียวซาเกียวชีซาซาเกียวซิมีเตเวเซวารา ไม่ได้ซาเกียวซาเกียวชีโตซาเกียว เอลซิมีเวเซวายนะ เออจะระมัดระวัง แล้วก็ตกไป ไม่รู้อะไรมันตกตายนะทุกคนผมลองตกแล้ว โอเคนะครับทุกคนเราก็จะมาใช้สลับต่อนะครับผมไป จะต่อนะทุกคน ต่อแบบระมัดระวัง อัพ ถ้าผมเล่นกับเพื่อนเพื่อน ตีผมตกเลยนะ อยู่ เรียนตรงนั้นดีกว่าเอ้ยเอ้ย อะไรมา ไม่ได้กดเดินเลย ทุกคนนะครับผมยังไม่ได้กดเดินเลยครับเอาเอาเอาวางผิดวางผิด ไม่ใช่ไม่ดีใช่ใช่ ชีเท่าจะตาย มีด้วย ทำผิดตัวตรงนี้ผมทำผิด โอ้ ทั้งบล็อก โอเคใช้ได้ สลับเป็นใช้ได้ไปไปใช้ไม่ได้แล้ว เอาไม้มา แล้วก็ นี่สลับโอเคได้หกอันก็ยังดี ก็ไม่ได้ใช้ โอ้หนูจะตก โล่งใจไปทุกคน ไม่ได้สัก ชีโทษ แล้วก็ จำนวนที่เราสร้างมาก็เพิ่มแล้วนะครับทุกคน อี พี หนึ่งนะครับก็ยังจะไม่จบนะครับเราก็เล่นไปก่อนนะครับผมจะ โอ้อันนี้มาแล้วกัน ชึบชึบ ชึบอ่ะชึบชึบชึบโอ้ยหนูว่าตัวจะตก เกือบตกแล้ว โอเคเอาขวานมาให้มาตัดไม้ดีกว่า มา ให้ตัดไปอ๋อเรานี่เอง เดี๋ยวมาตัดอันนี้ด้วย เดี๋ยวอันนี้มันตกลงมา โอ้ครับเดี๋ยวเราจะหาอาหารอะไรอ่ะ ผมมาต่อเติมที่ก่อนแล้วกัน โอเปอร์เดอร์สนาเก เกลชีโทสไซ เอลซีมีเวเซล ฮาซาเกลฮาซาเกลชีโทสไซ ดูนะ เวลา โอเคต่อเติมที่ได้เยอะแล้วนะทุกคน เราก็แค่รอนี้ให้มัน ตายทุกคน ทุกคนผมตาย ทุกคนครับ ขออภัยนะครับทุกคนเมื่อกี้มันแค่ค้างนะครับผมเมื่อกี้มันตกหัวก็เลยตัดไปตอนขึ้นมานะครับผมก็คือมันใช้เกมโหมดหนึ่งขึ้นมานะครับ โอเคนะ ก็เลยเสียเวลานะครับ โอเคแล้วทุกคนดูพระอาทิตย์สิครับดู มองพระอาทิตย์แล้ว หมู่บ้านจะมาด้วยนะปลิว ฮัสเพนยา อามานามานา มานา เฮ้ยหมูป่ามา จริงด้วย ทุกคนแตกอีกแล้ว แตกอีกแล้ว แตกอีกแล้วจ้า ต้องขึ้นไปอีกใช่ไหมเนี่ย ก็ อี พี หนึ่งนะครับได้จบไปนะครับก็บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับไปเลย